สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเก็บงานติดประตูเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็ช่วงตอนใกล้เที่ยงเนาะค่ะ ก็มาตั้งเครื่องเนาะค่ะ ตั้งเครื่องสูบปลาค่ะ เบิ่งค่ะ มื้อนี้เป็นตาหมานบ่เนาะ เป็นตาได้แจ่วได้ต้มบ่เนาะจ้า ลุ้นไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเริ่มตั้งเครื่องค่ะ ตั้งเครื่องต้องกรอกน้ำซะก่อนเนาะ อันดับแรกกรอกน้ำเสือซะก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อย นี่ค่ะ กรอกน้ำใส่แล้วก็ให้มันเต็มสายยางพุ้นละค่ะ จะเริ่มสูบได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น้ำก็เป็นตาแห้งไวดอกเนาะค่ะ น้ำก็เป็นตาแห้งไวอยู่ เพราะว่าน้ำบ่หลายเนาะค่ะ น้ำหน่อยๆ หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ช่างเทิดกับคุณพ่อทรายเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากเก็บงานเสร็จเนาะค่ะ หลังจากเก็บงานแล้วก็มาหาอยู่หากินเนาะค่ะ หาอยู่หากิน หาสูบปูสูบปลาไปมื้อนี้แหละเนาะค่ะ อีสานบ้านเฮาก็หาอยู่หากินจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิกรอกน้ำไปประมาณจักห้าหกถังพุ้นแล้วเนาะค่ะ จั่งสิเต็มสายเนาะค่ะ กรอกจนเต็มสายพุ้นละค่ะ อันนี้ก็คุณพ่อทรายก็เอายางในรถเนาะค่ะ พัน พัน พันกับปากท่อเนาะค่ะ บ่ให้มันพิว น้ำจั่งสิขึ้นเนาะค่ะ คันพิวแล้วน้ำก็เฮ็ดจั่งใดน้ำก็บ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิสูบสิประมาณ 2 ชั่วโมงก็สิบ่แห้งอยู่บ่ น้ำเพียงหัวเข่าเพิ่นว่าค่ะ เตี้ย ค่ะ อันนี้ก็คันสูบแห้งไวก็สิสูบอีกสระหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีอยู่สองสระเนาะค่ะ นี่ ได้ยินเสียงตามๆ อยู่ฝั่งทางนู้น ไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ลางเทื่อปลาค่อใหญ่บ่บ่อนค่ะ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ ได้ยินเสียงตามๆ อันนี้ก็สระแรกเนาะค่ะ สิสูบสระแรกขึ้นเป็นน้ำไปขึ้นไปทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สระที่สอง อ้าว แม่นไผบาดนี้มาลักเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ ตายแล้ว นึกว่าปลาค่อใหญ่บ่อน บ่แม่นตัวนี้ คนคักๆ ตัวนี้ โอ้ <laughs> โอ้ย ใจเผลอนั่นน่ะ ลกโบ โอ้ยเนาะค่ะ พ่อใหญ่หลอดเพิ่นมาลกเอาบัวเนาะค่ะ ไปปลูกค่ะ ทางพุ้นว่าสิสูบปลา ทางพี้เพิ่นมาลักลกเอาบัวแล้ว <laughs> นี่ค่ะสระนี่ก็ปลาบอนโบแบะโบแบะอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เออสระตัวนี้นะบอนดีเนาะ ค่ะ พ่อใหญ่รอดเพิ่นลงมาเอาโบนะคะเนาะเพราะว่าช่างเทิดเพิ่นสิสูบเนาะค่ะเนาะก็เลยลกเอาก่อนนะคะ นึกว่าเสียงปลาค่อเหยื่อเสียงคนลงลกโบตัวนี้ เออ <laughs> นี่ค่ะ ติดเครื่องแล้วนะคะ ติดเครื่องแล้ว แต่ว่าสระตัวนี้น่าจะปลาเยอะปลาเยอะกว่าสระตัวนี้นะคะเนาะ นี่ ค่ะ ค่ะ ปลาดุกเนาะค่ะเห็นฮอดโตเนาะค่ะปลาดุกน้อยขึ้นมาบอนเนาะค่ะบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่เนาะค่ะเนาะ เจ้าบ่หนาวบ่ ปลาดุกน้อยเนาะค่ะบอนบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่เนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ ปลาขึ้นมาบ้อนเนาะค่ะปลาดุกน้อยเนาะค่ะเพิ่นว่าปลาดุกเอ็นเนาะค่ะพี่น้องปลาดุกเอ็นค่ะ นี่ค่ะ บ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บเลยเนาะค่ะเนาะ ด้านนู้นก็ สูบกะ ค่ะ น้ำยังไม่ขึ้นเลยเนาะค่ะถ้าพิวน้ำก็สิมีขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียงเครื่องสูบน้ำเนาะค่ะ น้ำยังไม่ไหลเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะค่ะ ต้องดูดขึ้นให้เต็มสยางนู่นเนาะค่ะ สลามก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะไม้ไผ่เพิ่นตัดทิ่มลงเนาะค่ะ นี่ค่ะน้ำเริ่มขึ้นแล้วสายยางเริ่มหนักแล้วค่ะช่างเทิดว่า เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะ ได้ปลาเยอะไหมเนาะค่ะสระแรกเนาะค่ะน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะค่ะสูบประมาณจัก2 ชั่วโมงเนาะค่ะเพราะว่าท่อเครื่องเบนซินเนาะค่ะถ้าท่ออีนาคเครื่องรถไถก็ จะไวกว่าอยู่นะคะเนาะ เพราะว่าอันนี้คือรถไถเข้ามาไม่ได้เนาะค่ะเนาะ ไม่มีรถไถเดินตามเนาะค่ะก็เลยใช้ เครื่องเบนซินเนาะค่ะใช้เครื่องเบนซิน แต่ว่าสระตัวนี้ก็ปลาบอนบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นว่าปลาบอนฝนสิตกเพิ่นนะค่ะ ปลาบอนฝนจะตกเพิ่นว่าค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆเนาะค่ะปลาอะไรบอน โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า ค่ะสลามไม้ไผ่หลายเนาะค่ะ หาอยู่หากินเนาะค่ะ ตามประสาคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ